คุณผู้ชมคะเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่หลายประเทศให้ความสำคัญและเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญแล้วเห็นผลอย่างเห็นได้ชัดค่ะมีการสอบเพื่อวัดมาตรฐานของนักเรียนอายุประมาณ15ปี ทั่วโลกนะคะจะมีการวัดกันในวิชาการอ่านก็คือ comprehension reading comprehension การเข้าใจในการอ่านแล้วก็การตีความ2มีอีกวิชาหนึ่งก็คือเรื่องของคณิตศาสตร์แล้วก็มีวิทยาศาสตร์ด้วยเวียดนามเนี่ยเขาสามารถเอาชนะประเทศพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างชนิดที่ว่า ลำดับเนี่ยไม่ต้องเทียบเลยค่ะเวียดนามปีนี้สามารถสอบได้ที่12จากทั่วโลกนะคะในขณะที่สหรัฐอเมริกาเทียบกันง่ายๆกับประเทศมหาอำนาจก็คือ สหรัฐเนี่ยสอบได้ที่28เวียดนาม12สหรัฐ28ก็เลยมีการมาพูดคุยกันแล้วก็มีการวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเวียดนามทำไมเขาสามารถ และประสบความสำเร็จในการพัฒนาระบบการศึกษาเขาถึงขั้นเอาชนะประเทศพัฒนาแล้วและประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐได้ คำตอบมีอยู่ว่าเขามี3ปัจจัยหลักๆที่เขานำมาใช้นั่นก็คือเรื่องของการมุ่งมั่นของฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารเห็นความสำคัญของการศึกษาและพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะ ทำให้การศึกษาเวียดนามเนี่ยมีประสิทธิภาพ และทำให้เด็กสามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก2คือหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้ตรงประเด็น คืออย่ามีเลยไอ้พวกประเภท หนังสือหนาๆเอาให้หนาเข้าไว้โดยที่ไม่รู้ว่าจะได้นำไปใช้ในชีวิตจริงหรือเปล่ามุ่งเน้นให้มันตรงประเด็นในสิ่งที่เด็กสามารถเอาไปใช้นอกห้องเรียนได้3คือการลงทุนในเรื่องของครู อันสุดท้ายนี่เป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะว่าในสังคมเวียดนามครูหนึ่งคือมีการทุ่มทุนสร้าง อาชีพครูครูได้รับค่าตอบแทนที่น่าพอใจสามารถทำให้ครูมีสมาธิในการเรียนการสอนและใส่ใจในตัวนักเรียนได้อย่างประสบความสำเร็จ2ก็คือ เมื่อมีระดับการเป็นอยู่ หรือการใช้ชีวิตที่ดีแล้วเนี่ยครูอยู่ในชนชั้นของสังคมที่ได้รับเกียรติและสามารถที่จะเชิดหน้าชูตาในสังคมได้เพราะฉะนั้นครูถือว่าเป็น อาชีพที่ได้รับเกียรติในสังคมและคนก็เชิดชูอาชีพครู ทำให้ครูมีแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานและสร้างให้นักศึกษาหรือว่านักเรียนนั้น มีประสิทธิภาพประสิทธิผลสามารถไปแข่งขันในเวทีโลกได้คุณผู้ชมคะหลายประเทศทุ่มทุนสร้างในเรื่องของระบบการศึกษา ทุ่มทุนไปแล้วหลายประเทศไม่ประสบความสำเร็จเวียดนามใช้งบประมาณจาก งบประมาณทั้งประเทศนะคะ 21% ลงไปที่การศึกษา 21% ทุ่มไปที่การศึกษา แต่ไม่ใช่เพียงแค่เม็ดเงินที่ลงไป แต่เม็ดเงินลงไปแล้วสามารถที่จะสร้างผลได้ นั่นก็คือสามารถที่จะทำให้ครูมีประสิทธิภาพหลักสูตร มุ่งเน้นไปในสิ่งที่ควรจะเป็น นักเรียนเนี่ยไม่ได้ท่องจำแต่ใช้วิธีการถามครูเนี่ยจะถามคำถามเปิด คำตอบไม่มีถูกไม่มีผิด แต่กระตุ้นให้นักเรียนนั้นคิดเอง แล้วก็สามารถอธิบายคำตอบของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือสิ่งที่น่ายกย่องนะคะ แล้วก็มีผลการศึกษาว่าเวียดนามเนี่ยตอนนี้ประสบความสำเร็จแต่ปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า ตอนนี้มีเด็กจำนวนหนึ่งที่อยู่ในชนชั้นล่างที่ไม่สามารถเข้าโรงเรียนได้ไม่มีทุน เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ปัญหาหนึ่งที่เวียดนามจะต้องแก้ และสามารถที่จะ ทำให้ครอบคลุมได้หรือไม่ในระบบการศึกษา ให้ทุกคนมีสิทธิ์มีส่วนเท่ากัน แล้วก็สามารถได้รับการศึกษาที่เท่าเทียม